สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาทำผัดกะเพราปลาทูนะคะ กระทะตั้งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ผัดกะเพราปลาทูนะคะ วัตถุดิบก็มีปลาทู มีเนื้อปลาทูนะคะ มีกะเพรา แล้วก็มีพริกกระเทียม ซอสฝาเขียว ซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า ก็น้ำตาลทรายค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมลงไปนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดพริกกระเทียมให้หอม จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาทูนะคะ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำ จากนั้นก็ปรุงนะคะ ใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็ซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ใบกะเพรานะคะ เติมน้ำอีกนิดหน่อยนะคะ น้ำแห้งไป ผัดให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราปลาทูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะมาตักใส่จานนะคะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ผัดกะเพรา ปลาทูนะคะ เสร็จแล้วค่ะผัดกะเพราปลาทู หอมๆนะคะกินกับข้าวสวยนะคะ อร่อยนะคะ ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ